สวัสดีค่ะคุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ชุมทาง Special วันนี้นะคะพาคุณผู้ชมขึ้นเหนือมาถึงเชียงรายเลย แต่คุณผู้ชมดูสิคะโอ้โห อยากจะมีบ้านอยู่ที่นี่สักหนึ่งหลัง เราอยู่กันที่สราญรมย์ by สวนคุณปู่นะคะ บอกเลยว่าคุ้มค่าแก่การขึ้นรถมามากๆ เพราะว่าทางเนี่ยค่อนข้างที่จะหวาดเสียว แต่ว่าใครที่ช้ำรักจากกรุงเทพแนะนำให้มาที่นี่เลยค่ะ ดอยผาหมีนะคะ ดูสิคะสระว่ายน้ำตรงนี้เป็นแบบออนเซ็นนะจ๊ะ สามารถเปิดน้ำอุ่นได้ และที่พักเขาก็จะเป็นโดมแบบนี้มีเพียงเจ็ดหลังเท่านั้นบอกเลยว่า private สุดๆ ใครที่อยากจะมาพักจิตพักใจแนะนำให้มาที่นี่เลย มานอนดูดาว แต่ว่ามานอนดูดาวคนเดียวก็ไม่หนาวนะจ๊ะ เพราะว่าสามารถก่อกองไฟไว้ได้ ไม่มีคนข้างกาย มีกองไฟข้างๆก็ยังดีอะเนาะ แต่ในระหว่างที่เราทานข้าวเช้าอยู่นั้น ไม่คิดเลยว่าคนคนนี้จะมา
สวัสดีครับนายก โอ้ย ท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลศรีเมืองชุม นายกเด่นชัยลาวิชัยโอ้โหสุดยอดอ่ะ โอ้โหเหนื่อยเป็นนายกแล้วเหนื่อยเดินเดินเดินมา นี่แนะนำแนะนำก่อนวันนี้ต้องขอบคุณท่านนายกนะ พาผมมาบรรยากาศแบบนี้สถานที่แบบ
เป็นไงสุดยอดไหมพี่
สุดยอดอ่ะชวนผมมาหลายปีแล้วผมก็ไม่มาทันทีนี่พอมาแล้วแบบโอ้โห
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวนี้เขาเขาเพิ่งเปิดได้สองเดือน
ใช่ครับ
คุณผู้ชมฟังไม่ผิดหรอกค่ะ เพิ่งเปิดได้แค่สองเดือน รีบๆมานะคะ ไม่ซ้ำกับใครแน่นอน
เป็นไงล่ะ เหนือสุดผมก็ยังมีเพื่อน
แหม พี่นกทำเป็นขำ ว่าแต่คุณผู้ชมอยากเห็นทางขึ้นมาไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย
อยากจะรถไฟเหาะ โอ้ยเฉียว
เป็นไงกันบ้างคะคุณผู้ชมทำเอาพี่นกเนี่ยหัวโยกเลยนะคะ แต่ว่าทางน่ากลัวแค่ไหนปอก็ไม่กลัวหรอกนะคะ เพราะว่ามีเจ้าชายอาขามาขับรถให้ ฟินสุดๆ บ่อยครั้งที่เราทำงานจนเหนื่อยล้า บ่อยครั้งที่เราทำงานจนเราเหนื่อยใจ อยากจะหาที่พักพิงสักที่ ปอขอแนะนำที่นี่เลยค่ะ ดอยผาหมีจังหวัดเชียงราย และที่พักที่ปอจะแนะนำนะคะ คือสราญรมย์ by สวนคุณปู่ค่ะ ที่ที่เราจะพักผ่อนหย่อนใจได้อย่างเต็มที่ และสูดหายใจได้อย่างเต็มปอด
ปินิชุม สลาลมไปสวนคุณปู่
นี่นะคะก็คือจะเป็นห้องพัก ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมมาเนี่ยก็จะเป็นโดมแบบนี้เลย เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันดีกว่าค่ะ ว่าห้องเนี่ยเป็นยังไง เปิดไม่ออก เขาล็อก แฮ่มันจะไม่ได้ล็อกได้ยังไงล่ะ เมื่อกี้ห้องพี่แอนกับพี่เอ นี่เปิดเข้าไปจะเป็นห้องแบบนี้เลยนะคะ มีทั้งแอร์แล้วก็จะมีผ้าม่านด้วย ถ้าเกิดว่าใครอยากจะนอนดูดาวหรือว่าดูบรรยากาศข้างนอกเนี่ยก็สามารถเลื่อนม่านเปิดได้นะคะ ถึงจะอยู่ป่าอยู่เขาแต่บอกเลยนะคะว่าที่พักของเขาเนี่ยสะอาดมาก มีผ้าขนหนู แปรงสีฟันยาสีฟัน บอกเลยค่ะว่า ฟินมากยังกับอยู่โรงแรม โอ้ย โอ้ย อุ้ย อุ้ย อ้าวจริงเหรอ งั้นเมื่อกี้ก็เห็นนะสิ นี่ทุกคน อุ๊ย ห้องซาวน่าแบบญี่ปุ่นยี่ใจ คุณผู้ชมดูห้องซาวน่าของเขาสิคะ โอ้ยญี่ปุ่นสุดๆ แถมมีวิวดีๆ แบบนี้ให้ด้วย บอกเลยนะคะว่าปอเนี่ยไม่เคยไปห้องซาวน่าหรอกนะ แต่พอเห็นห้องซาวน่าที่นี่แล้วคือแบบว่า อยากไปซาวน่าเลย แต่ต้องขอบอกก่อนนะคะว่าห้องซาวน่าเนี่ยเป็นแบบของใครของมันนะคะ ไม่ใช่ส่วนรวมนะทุกคน แล้วตอนเช้าก็ไม่ต้องกลัวหิวนะคะ เพราะว่าที่นี่เนี่ยมีอาหารเช้าให้ บอกเลยนะคะว่าข้าวต้มของเขาเนี่ยอร่อยสุดๆ ปอเนี่ยเบิ้ลไปตั้งสองสามถ้วยแน่ แถมตกกลางคืนนะคะ เจ้าของเขายังบอกว่าเดี๋ยวจะปล่อยหิ่งห้อยให้ดู โอ้ยโรแมนติกสุดๆ แถมยังมีก่อกองไฟด้วยนะคะ ถึงแม้ไม่มีคนข้างกายแต่ก็ยังอบอุ่นเพราะมีกองไฟอ่ะเนาะ นี่ค่ะ เขามีสระแบบออนเซ็นด้วยนะ เราสามารถนอนในสระแล้วก็ดูดาวได้ แต่ว่าไม่หนาวนะคะ เพราะว่าเขาเนี่ยมีระบบน้ำอุ่น ใดๆก็คือต้องขอบคุณท่านนายกเด่นชัยแล้วก็พี่เต่ามากๆเลยนะคะ ที่มาแนะนำให้รู้จักกับสถานที่ดีๆ แบบนี้ และต้องขอบคุณสปอนเซอร์หลักค่ะ คือพี่นกบริพันธ์ของเรานั่นเอง จะไม่ลืมที่นี่เลยนะคะ สราญรมย์ by สวนคุณปู่